Delayed Sleep Phase Disorder หรือ DSPD เป็นความผิดปกติของนาฬิกาชีวิตอย่างหนึ่ง ที่เวลาเข้านอนจะช้ากว่าเวลานอนปกติถึง สอง ชั่วโมง หรือมากกว่านั้น เมื่อถึงเวลาตื่นในตอนเช้าก็จะทำให้ตื่นยาก ไม่สามารถที่จะตื่นตามเวลาที่ต้องการได้ จึงทำให้มักตื่นสาย เนื่องจากนาฬิกาชีวิตยังไม่ได้รับการกระตุ้นให้ตื่นตัวมากพอที่จะตื่น ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน ทำให้มีปัญหาในเรื่องการเรียน การทำงาน และการเข้าสังคม จากการศึกษาพบว่าผู้ที่มีอาการ DSPD มักอยู่ในกลุ่มวัยรุ่นมากถึงร้อยละเจ็ดถึงสิบหก แต่อาการจะดีขึ้นได้เมื่อเข้าสู่วัยทำงาน การปฏิบัติตามหลักสุขอนามัยของการนอน ช่วยให้มีคุณภาพการนอนที่ดีขึ้นได้ อย่างเช่น กำหนดเวลาเข้านอนและเวลาตื่นนอนอย่างสม่ำเสมอ ทั้งวันธรรมดาและก็วันหยุด จัดห้องนอนให้เงียบสงบ สบาย ไม่มีสิ่งรบกวนการนอน หลีกเลี่ยงการดื่มชา กาแฟ หรือสารกระตุ้นที่รบกวนการนอน แต่หากปัญหาการนอนยังไม่ดีขึ้น ควรปรึกษาแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัยและคำแนะนำที่เหมาะสม